สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรในซีซั่นที่หนึ่งครับก่อนที่ฟ่านเสียนจะฝึกพลังลมปราณเกี้ยวกาดสำเร็จฟ่านเสียนไม่เคยคิดมาก่อนว่าร่างกายและเลือดเนื้อของคนนั้นจะแข็งแกร่งกว่าก้อนหินแต่หลังจากที่ฟ่านเสียนได้ฟาดฝ่ามือใส่ก้อนหินแล้วความคิดดังกล่าวก็ถูกหักล้างไปแต่ว่าฟ่านเสียนก็ยังไม่เชื่อว่าคนสามารถกระโดดจากหน้าผาสูงหลายสิบวาได้โดยเฉพาะระหว่างนั้นก็ไม่ได้ลดความเร็วลงแต่อย่างใดและอูจูก็ได้ทำการหักล้างความคิดของฟ่านเสียนและขณะเดียวกันก็สร้างความสะท้านสะเทือนกับฟ่านเสียนระหว่างที่อูจูได้พุ่งตัวลงไปอย่างรวดเร็วอูจูได้กระแทกใส่เรือลำน้อยแล้วก็เหยียบเข้าที่หัวเรืออูจูได้อาศัยท่วงท่าและพลังสภาวะแล้วก็พาตัวเองมาถึงเรือน้อยแล้วจากนั้นอูจูก็ได้กระชากหมวกงอบจากคนร้องเพลงที่แจวเรือมาและหมวกงอบก็ได้ปลิวตกทะเลไปแล้วส่วนคนร้องเพลงที่มีใบหน้าพื้นเพธรรมดาในยามนี้ก็ได้มองดูสองเท้าของอูจูที่เหยียบย่ำลงมาแล้วจากนั้นชายที่ขับร้องเพลงก็ได้แผ่พุ่งพลังลมปราณออกมาหลายสายจากปลายนิ้วของตนเองและจากนั้นก็ได้จู่โจมใส่ผิวทะเลจนเกิดละลอกคลื่นที่ปั่นป่วนขึ้นมาก่อนที่อูจูนั้นจะพุ่งถูกเรือลำน้อยและละลอกคลื่นนี้ก็ทำให้เรือลำน้อยนั้นกระเพื่อมออกไปอีกสองก้าวด้วยระยะสองก้าวนี้อูจูจึงพุ่งชนใส่หัวเรือแล้วก็ทำให้หัวเรือนั้นยกลอยขึ้นมาส่วนคนขับร้องเพลงก็ถูกกระแทกจนลอยขึ้นมาแล้วเขาก็ได้วาดสองมือที่กลางอากาศด้วยสภาพที่ทุลักทุเลอยู่บ้างแล้วจากนั้นสะเก็ดน้ำก็สาดกระจายส่วนหัวเรือที่ถูกกระแทกก็ได้แตกหักไปสองส่วนท่ามกลางสะเก็ดน้ำที่กระจายเต็มท้องฟ้าอูจูได้ไล่กวดตามคนร้องเพลงที่พลิ้วไกลอยู่กลางอากาศในตอนนั้นแล้วพริบตาต่อมาอูจูได้ใช้นิ้วแทนกระบี่แล้วก็แทงใส่คอหอยของคนขับร้องเพลงอย่างดุดันส่วนคนขับร้องเพลงก็ได้ไขว้สองมือเอาไว้แล้วจากนั้นก็ใช้มือทั้งสองข้างสร้างแนวป้องกันเอาไว้แล้วก็แสดงออกอย่างมั่นคงและให้ความรู้สึกที่งดงามปรากฏที่เบื้องหน้าแล้วจากนั้นที่กลางอากาศก็ได้เกิดเสียงระเบิดติดต่อกันหลายครั้งและนี่ก็เป็นผลจากพลังลมปราณที่ปะทะและหักล้างกันและไม่ทราบว่าในระยะเวลาอันสั้นนี้อูจูและคนขับร้องเพลงได้ต่อสู้กันกี่ขบวนท่าแล้วและพริบตาต่อมาทั้งคู่ก็ได้แยกออกจากกันแล้วจากนั้นซากเรือน้อยก็ได้ลอยขึ้นมาพร้อมกับมีเสียงดังขึ้นว่าเมื่อลอบสังหารไม่สำเร็จท่านต้องชดใช้ค่าเรือของเรามาคนขับร้องเพลงได้มองดูอูจูยิ้มแล้วก็กล่าววาจาออกมาหลังจากเมื่อกล่าววาจาจบแล้วคนขับร้องเพลงก็ได้ยื่นมือออกไปแล้วก็คล้ายกับว่าตัวเขาต้องการเรียกค่าเสียหายจากอีกฝ่ายคนขับร้องเพลงได้เว้นระยะห่างจากอูจูประมาณสามวาแต่พอเขาได้ยื่นมือออกไปอูจูก็ได้ขมวดคิ้วแล้วก็สลับเท้าออกไปอย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงจากตำแหน่งนิ้วมือของฝ่ายตรงข้ามภายใต้ระยะห่างสามวาคนขับร้องเพลงก็ได้โบกมือครั้งหนึ่งแล้วจากนั้นพลังก็ทะลุผิวทรายลงไป และเมื่อมองดูทั่วทั้งแผ่นดินแล้วผู้ที่มีความสามารถเช่นนี้ก็มีไม่กี่คนเท่านั้นในตอนนี้อูจูได้เอียงหน้าถามว่าท่านจะไหนอยู่ที่นี่คนขับร้องเพลงพอฟังก็ยิ้มแล้วจากนั้นก็กล่าวว่าเมื่อสิบหกปีก่อนหลังจากต่อยตีกับท่านครั้งหนึ่งก็ไม่พบผ่านคู่มือที่คู่ควรอีกต่อไปเมื่อกล่าวถึงตอนนี้คนขับร้องเพลงก็ได้กล่าวอีกว่าเมื่อก่อนเรากลับไปยังมหานครเด็กน้อยเย่ชงก็บอกว่าหลายปีมานี้ไม่มีข่าวคราวของท่านเรายังเข้าใจว่าท่านได้ติดตามคุณหนูเย่เพื่อไปยังอีกโลกหนึ่งจึงได้ดื่มสุราสองกระปุกกระปุกหนึ่งได้ลาดรถกับพื้นทั้งหลั่งน้ำตาออกมาสองหยดปีนี้เราได้ออกเดินทางอีกครั้งเมื่อครู่อยู่บนผิวทะเลก็สัมผัสกับพลังชีวิตที่กล้าแข็งแต่ไกลเราจึงได้แวะมาชมดูและไหนเลยจะคาดคิดว่าเป็นท่านเมื่อกล่าวถึงตอนนี้คนขับร้องเพลงก็ได้กล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าสหายเก่าที่ไม่ได้พบหน้ากันสิบกว่าปีเหตุใดพอพบหน้ากันแล้วก็คิดฆ่าเราท่านเองก็ทราบดีว่าเราฆ่าท่านไม่ได้ท่านก็ฆ่าเราไม่สำเร็จอูจูพอฟังก็เอียงหน้าครุ่นคิดแล้วก็คล้ายกับว่ายอมรับความจริงข้อนี้ส่วนคนขับร้องเพลงก็ทราบว่าคนตาบอดผู้นี้นั้นมีนิสัยที่ประหลาดพิกลอยู่บ้างและหากว่าฝ่ายตรงข้ามสามารถฆ่าตนเองก็คงลงมือไปแล้วจึงกล่าวว่าหลังจากที่คุณหนูเยี่ยได้ลาโลกไปเราเข้าใจว่าท่านจะกลับไปยังวิหารศักดิ์สิทธิ์แต่เหตุใดท่านจึงมาที่อ่าวตานโจวอูจูพอฟังก็ไม่ได้ตอบคำแต่แล้วกลับกล่าวด้วยเสียงเย็นชาว่าท่านก็ทราบว่าเราไฉนคิดฆ่าท่านในโลกนี้มีกี่คนที่รู้จักเราในจำนวนนี้ก็นับว่าท่านเป็นคนที่ปากกว้างที่สุดคำพูดนี้พอกล่าวออกไปคนขับร้องเพลงก็มีสีหน้าที่กระอักกระอ่วนขึ้นมาทันทีส่วนอูจูก็ได้กล่าวต่อไปว่าดังนั้นหากว่าเราสามารถฆ่าท่านทำให้ท่านปิดปากสนิทเราก็คงยินดียิ่งคนขับร้องเพลงพอฟังก็ฝืนยิ้มจากนั้นสั่นศีรษะแล้วก็ทอดถอนใจกล่าวว่าท่านยังคงมีนิสัยดุจเดิมด้วยพลังฝึกปรือระดับท่านท่านยังนิยมการฆ่าฟันนับว่าน้อยครั้งที่จะพบพานอูจูพอฟังก็ได้สั่นศีรษะแล้วก็กล่าวว่าเพียงใส่ใจกับผลไม่คำนึงถึงฝีมือที่ใช้แล้วจากนั้นอูจูก็ได้กล่าวต่ออีกว่าเมื่อได้พบกับคนที่ท่านใส่ใจแล้วก็ไปได้แล้วคนขับร้องเพลงพอฟังก็อึ้งวูบไปและจากนั้นเขาก็ได้หัวเราะออกมาประสานมือแล้วก็กล่าวว่าความจริงแล้วเราไม่ใช่คนที่ปากมากคนขับร้องเพลงพอกล่าวจบก็ได้ยกมือไพล่หลังและจากนั้นก็ไปยังเรือครึ่งท่อนที่ลอยอยู่บนผิวทะเลนั้นและเรือลำนี้ก็ไม่ทราบว่าได้จัดสร้างจากวัสดุใดเนื่องเพราะที่หักอยู่ครึ่งท่อนนั้นยังสามารถลอยน้ำได้ส่วนชายที่ขับร้องเพลงก็ยังยืนอยู่บนซากเรือได้แล้วจากนั้นก็ใช้สองมือเพื่อทำท่าพายเรืออย่างน่าขบขันพร้อมกันนั้นก็ใช้พลังลมปราณบังคับซากเรือให้ลอยไปยังที่ตั้งของเมืองต้านโจวและอูจูก็ได้มองดูทิศทางที่ชายขับร้องเพลงจากไปแล้วจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่านั่นคือผู้ใดและเสียงนี้ก็คือเสียงฟ้านเสียนที่กำลังปีนลงจากยอดเขาอูจูพอฟังก็ได้กล่าวว่าเยี่ยหลิวหวินฟานเสียนพอได้ยินก็ถามด้วยความสงสัยว่าเป็นเยี่ยหลิวหวินจริงๆหรือฟานเสียนพอกล่าวจบก็ได้ทอดถอนใจคำหนึ่งแล้วจากนั้นฟานเสียนก็เดินตามหลังอูจูแล้วก็ไปยังเมืองต้านโจ เมฆริ้วล่องหัดกำใจเย่หลิวหวินได้มาแล้วและจากไปแล้วแล้วก็คล้ายกับเมฆหลากสีที่ล่องลอยอยู่กลางท้องฟ้าและไม่ทิ้งร่องรอยอันใดเอาไว้และชาวเมืองต้านโจวก็หารู้ไม่ว่าหนึ่งในสี่ปรมาจารย์ที่ชาวเมืองให้ความยกย่องนั้นเคยมาดื่มสุราเคยต่อสู้และเคยขับร้องเพลงที่เมืองต้านโจวและอู่จูเองก็นึกว่าวิตกอยู่บ้างและในโลกนี้คนที่ล่วงรู้ความสัมพันธ์ระหว่างฟ่านเสียนกับเย่ชิงเหมยก็มีไม่มากนักและเย่หลิวหวินก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นมิหนำซ้ำเย่หลิวหวินยังได้ชื่อว่าเป็นคนที่ปากมากคนหนึ่งการมายังเมืองต้านโจวของเย่หลิวหวินก็ประจวบเหมาะจนเกินไปเมื่อได้พบหน้าอูจูแล้วก็จากไปและอูจูก็ไม่เชื่อว่าเรื่องราวนั้นจะรวบรัดถึงเพียงนี้แต่ว่าฟ่านเสียนกลับเชื่อว่าเย่หลิวหวินนั้นเป็นคนเดินทางผู้หนึ่งฟานเสียนจึงได้ตบไหล่อูจูเบาๆแล้วก็กล่าวปลอบโยนว่าผู้ใดบอกว่ายอดฝีมือไม่สามารถท่องเที่ยวเดินทางและนี่ก็เป็นเพียงลางสังหรณ์ของฟานเสียนเท่านั้นและที่ผ่านมาลางสังหรณ์ของฟานเสียนนั้นก็แม่นยำเป็นอย่างยิ่งและก็มักมีความรู้สึกว่าบิดาที่มหานครนั้นก็มีปัญหาอยู่บ้างยังมีสำนักตรวจสอบและก็คนร้ายที่แพร่พิษวางยาฟานเสียนจึงนึกคาดเดาว่าบิดาของตนเองใช่เป็นบุตรนอกสมรสของฮ่องเต้รัชกาลก่อนหรือไม่เนื่องเพราะครั้งกโน้นท่านย่าก็เคยเป็นแม่นมอยู่ในวังเฉิงอ๋องและฮ่องเต้รัชกาลก่อนก็ให้ท่านย่าได้เลี้ยงดูฮ่องเต้องค์ปัจจุบันและตอนนี้ซือนันปอเจียก็คงนึกแค้นพี่น้องต่างมารดาที่ขึ้นครองบัลลังก์ส่วนตนเองก็มีบรรดาศักดิ์เป็นพระเท่านั้นจึงได้ทำตัวเป็นสุกรที่เตรียมกินเนื้อเสือลอบคบค้ากับสำนักตรวจสอบและขุมกำลังต่างๆรวมทั้งได้เพาะสร้างกองกำลังใต้ดินขึ้นมาเพื่อคิดช่วงชิงสมบัติทั้งหมดของฮ่องเต้เมื่อฟ่านเสียนได้ถ่ายทอดคำบอกเล่าจินตนาการของตัวเองให้อู่จูฟังแล้วอู่จูพอฟังก็อดยอมรับนับถือต่อจินตนาการและความคิดที่เสียสติของฟ่านเสียนไม่ได้เพราะเหตุนี้อูจูจึงได้ตัดสินใจว่าจะไม่นำฟ่านเสียนออกจากอ่าวต้านโจวอูจูไม่เคยนึกถึงความปลอดภัยของตัวเองเพียงแต่อูจูนั้นห่วงใยในตัวฟ่านเสียนขณะที่ฟ่านเสียนก็ไม่กังวลสนใจเลยแม้แต่น้อยเพราะฉะนั้นอูจูจึงปล่อยให้ฟ่านเสียนนั้นทำทุกสิ่งตามอำเภอใจไม่ว่าจะเป็นการดื่มเหล้าตั้งแต่อายุห้าขวบอูจูก็ไม่สนใจแล้วก็ดูแลแค่ความปลอดภัยฟ่านเสียนเท่านั้นและในความเป็นจริงแล้วฟ่านเสียนนั้นเป็นคนกลัวตายเนื่องเพราะว่าฝีมือของฟ่านเสียนไม่ได้ร้ายกาจเช่นอูจูแต่ว่าฟ่านเสียนก็รู้ดีว่าหากว่าด้านหลังของตนเองนั้นยังมีเฟยเจียและอูจูอย่างนั้นต่อให้ตนเองคิดใคร่ตายก็คงไม่ง่ายดายนักหลังจากที่ฟ่านเสียนได้เห็นอูจูได้ปะทะฝีมือกับเย่หลิวหวินซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ปรมาจารย์ส่วนลึกในจิตใจของฟ่านเสียนก็เกิดความสะท้านสะเทือนขึ้นมาแล้วก็ค่อยทำความเข้าใจว่าเรื่องมัคคาบูก็เป็นความสุนทรียภาพเช่นเดียวกับวิถีแห่งชาที่มีความสุนทรีในเชิงศิลป์ส่วนทางด้านอูจู ไม่มีเคล็ดวิชาหมัดมวย แล้วก็เพลงกระบี่ที่สูงส่ง แต่ว่าอูจูได้ทำการค้นคว้าว่าจะฆ่าคนอย่างไร โดยเน้นความเร็ว ความแม่นยำ ความมุ่งตรง แล้วก็ความดุดัน อูจูก็เคยกล่าวกับฟ่านเสียนว่าอย่าได้หลงเชื่อทฤษฎีเส้นโค้งที่สามารถลุกลับได้ตามใจปรารถนา และหากคิดจู่โจมฝ่ายตรงข้ามยังคงใช้เส้นตรง แล้วก็ใช้ความเร็วถึงขีดสุด ใช้ระยะที่สั้นที่สุดเพื่อทำร้ายฝ่ายตรงข้าม โดยที่ไม่อาจแก้ไขกับกาย แล้วก็มีวันหนึ่งหลังจากที่ฟ่านเสียนได้ผ่านหลักสูตรการหั่นผักกาดแล้ว ฟานเสียนได้มองดูอูจูที่หันหลังอยู่ แล้วก็ถามด้วยความสงสัยอยากรู้ว่า หากวัดตามเกณฑ์ที่วางไว้ ตอนนี้ข้าได้บรรลุถึงขอบเขตขั้นใดแล้ว อูจูพอฟังก็ได้ตอบว่าเกณฑ์ของลมปราณนั้นอยู่ที่ขั้นเจ็ดส่วนความสามารถในการควบคุมก็อยู่ในขั้นที่สาม ฟ่านเสียนพอฟังก็ทำการสรุปว่าอย่างนั้นคะแนนเฉลี่ยก็เท่ากับขั้นที่ห้าแล้วก็สูงกว่าขั้นที่สี่เล็กน้อย และตอนนี้ก็สามารถรับหนังสือเพื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว อูจูพอฟังก็สั่นศีรษะแล้วก็กล่าวว่า หากว่าท่านโชคดีก็สามารถฆ่าบุคคลชั้นที่เจ็ดได้ แต่หากว่าท่านโชคร้าย เพียงโจรและขโมยเล็กน้อยชั้นที่สามก็สามารถปิดชีวิตท่าน ฟ่านเสียนพอฟังก็ทอดถอนใจ แล้วก็ครุ่นคิดว่าท่านอานั้นพูดจาตรงๆอย่างแท้จริง แต่ว่าตนเองก็ดูเหมือนว่าโชคดีตลอดมา ไม่เช่นนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะได้มาเกิดอย่างโลกใบนี้ หลังจากที่เยี่ยหลิวหวินได้ผ่านมา ชีวิตที่อ่าวต้านโจวของฟ่านเสียนก็กลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง แล้วก็ไม่มีคนร้ายมารังควานอีก ฟังว่าแม่เล็กก็ป่วยหนักไปรอบนึง แล้วจากนั้นก็สงบเสงี่ยมกว่าเดิม ส่วนฟ่านลั่วลั่วที่อยู่มหานครก็ยังคงส่งจดหมายมาเดือนละฉบับ ส่วนฟ่านเสียนเองก็ยังนั่งเหงาอยู่ที่เมืองเล็กๆแห่งนี้ และแล้วอยู่มาวันหนึ่งก็เกิดภาพลวงตาบนท้องฟ้าขึ้นที่แถบท้องทะเล และชาวเมืองต้านโจวก็ต่างวิ่งไปดู ส่วนอูจูก็กลับกลายเป็นประหลาดพิกลขึ้นมา และจากนั้นได้ปิดร้านขายของเบ็ดเตล็ด แล้วก็เดินไปยังชายฝั่งทะเล เพื่อมองดูผิวน้ำตามลำพัง แล้วก็คล้ายกับนึกถึงเรื่องราวที่สร้างความขุ่นข้องหมองใจให้แก่ตัวเอง แต่ภาพลวงตานี้ก็คงอยู่ไม่นานนักตัวคู่ก็ได้หายไป แต่ว่าอูจูก็ยังคงยืนสงบอยู่ด้านนั้น ส่วนฟานเสียนที่ปีนป่ายหน้าผาอยู่นั้น ก็ได้มองดูอูจูที่ได้นั่งสงบนิ่ง แล้วจากนั้นฟานเสียนก็ได้มานั่งเป็นเพื่อนอูจู แล้วก็มองดูท้องฟ้าที่ตะวันใกล้ตกดิน หลังจากผ่านไปเนิ่นนาน อูจูก็ได้ถามขึ้นว่า ปีนี้ท่านนั้นอายุเท่าใดแล้ว ฟานเสียนพอฟังก็ได้ยิ้มแล้วก็กล่าวต่อไปว่า สิบหก ปีแล้วสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทกับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ